ตอนเนี้ย หมูก็แพง กล้วยก็แพง แหลกปลากระป๋องแม่งเลยเย็ดเปียด <laughs> วันนี้แอนจะต้มยำปลากระป๋องนะครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ย ใส่น้ำเยอะๆจะได้ซดน้ำเยอะๆไงจะได้เอี่ยมน้ำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป เพียดสด ทั้งสีเขียวสีเหลืองเพิ่มสีสัน หอมหัวใหญ่ ส่วนต้นหอมกับผักชีเอาไว้ใส่ที่หลังนะครับ นี่ พระเอกของงาน ปลากระป๋อง ตานมหกเต้า ได้คำใหญ่ๆ ได้สดน้ำกันได้สะใจเลย ทุกหยดมีคุณค่าทางโภชนาการ ผงปรุงรส ใส่หลายแซบหลายใส่น้อยแซบน้อยซะแล้ว ประมาณนี้ก็แซบสดๆแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำปลา ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเติมไล่นะครับ ใส่ต้นหอมผักชีลงไป เปียดควาย ใส่มะนาวแล้วก็เชียม อ่อนเค็มไปหน่อย เติมน้ำปลานิดนึง โอเค อร่อยสดๆรสกลมกล่อมเปรี้ยวหวานมันเค็มกำลังหลีแล้ว เดี๋ยวเราจะทอดปลาเค็มนะครับปลาเค็ม ไล่มาจากพิษณุโลก เพื่อนให้มาเพื่อนเสนียดการ์ตูนให้มา เป็นปลาเขาเรียกปลาเล็กปลาน้อยแต่ว่าทำจากปลาเซียว นี่ ให้มาเยอะเลย กินถึงสิ้นปีก็ไม่หมด เพื่อนเสนียดการ์ตูนใจดีมาก เขารู้ว่าแอนนาชอบกินปลาเค็มไง เขาซื้อมาเยอะเลยก็เจอ เขาเข้าตลาดเจอที่ไหนเขาก็เหมาแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เนี่ยตอนกลับมาเอามาเต็มตู้เย็นเลยกินถึงสิ้นปีก็ไม่หมด เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแล้วก่อน เหมือนนี่ต้องอร่อยแน่ๆต้มยำปลากระป๋องเข้ากับปลาเค็มมากขอบอก มีกว้าง <laughs> มีกว้างหลงมาตัวหนึ่ง น่กลิ่นหอม ทอดให้เหลืองแล้วหอมกว่านี้อีกนะ ต้องให้เหลืองกรอบๆจะอร่อย มีแคลเซียมสูงด้วยมีเกินทั้งก้างไง เพื่อสุขภาพ หมูแพงกล้วยแพงก็กิ่งปลานี่แหละ ชกเชยไล่ ไม่อ้วนด้วย <laughs> อย่าให้รู้นะว่าผักแพงอีกอะยัดเปียด อุตส่าห์เลี้ยงไปแล้วไม่เก่งหมูไม่เก่งไก่หันมากินผักกินปลาแม่งผักแพงกูจะไม่รู้ทำไงแล้วคราวนี้ แดกรากไม้แล้วล่ะ <laughs> พอเหลืองกรอบได้ทีแล้วก็เปียดควาย ได้เวลาอร่อยแล้ว มาครับมาเกียงไรกลางเนี่ยถ้วยเนี้ยเกียงไรทั้งวางใส่น้ำเยอะๆเป็นไง เรามีต้นงาช้างเอาไว้ฟอกอากาศด้วยไม่ธรรมดา หอมหอมหอมที่กระปุกเองหยองกอดมากรสนี้ เนี่ยถ้วยเนี้ยเกียงไรทั้งวาง ปลากระป๋อง เดี๋ยวนี้กระป๋องเลย20แล้วนะ อร่อยสดๆ อร่อยมาก แล้วต้มยำมันเข้ากับปลาเค็ม ไม่เค็มมากกรอบอร่อยมีแคลเซียมสูง สุดยอดเลยหรอกพี่ <laughs> แมลงวันมันคงอยากกินกับเราอ่ะ